เช้านี้แน่นอนค่ะยังคงเกาะติดเรื่อง
อืม
The iCon Group
ครับ
ล่าสุดนี่เห็นตัวเลขนี่รันไปเรื่อยๆเลย
อืม
ผู้เสียหายเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะนะคะ
อืม
4,500 กว่ารายละ แล้วก็มูลค่าความเสียหาย 1,300 กว่าล้านบาทนะคะ
ครับ
ล่าสุดไม่ใช่แค่คนไทยนะที่ได้รับผลกระทบ ตัวแทนในต่างประเทศคุณบุ๊คคุณผู้ชม
อืม
ได้รับผลกระทบแล้วมาแจ้งความดำเนินคดี เรียกได้ว่ามี 10 กว่าประเทศทั่วโลก แล้วก็คิดเป็นมูลค่าความเสียหายใน 20 ล้านบาทค่ะ
อืม
ส่วนรูปคดีเนี่ยรัฐมนตรีดีบอกว่าเทวดาที่อยู่เบื้องบนเนี่ยผมจะจับมาให้ได้
อืม ครับ
และสาวมาให้ได้ ถ้าทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย
อืม
ส่วนใครที่จะแจ้งความไม่ต้องมากรุงเทพ
อืม
แจ้งความได้ทั่วทั้งประเทศ เพราะว่าสอนอทุกสอนอ
ครับ
รับแล้วนะคะว่าต้องรับเรื่องและรายงานเข้ามาส่วนกลางด้วย
อืมผู้เสียหายที่อยู่ในต่างประเทศในส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะ
ใช่เป็นคนไทย เขาต้องการที่จะเป็นตัวแทน
อืม
เพราะว่า
ครับ
คนไทยในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเอาของของคนไทยเนี่ยไปขายเหมือนกัน
อืม ครับ
ผู้บริหารเนี่ยบอสพอถึงกับเดินทางไปต่างประเทศด้วยเขาก็เรียกความเชื่อมั่น
อืม
และที่สำคัญเนี่ยเขาเห็นจากสื่อโซเชียลใน Facebook ว่าพรีเซนเตอร์อย่างคุณกัน
ครับ
คุณมีนนะคุณแซมเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เชื่อถืออ่ะ
อืม ครับ เขาถึงบอกว่าบอสดาราเขาเรียกอย่างนี้
บอสดารา
บอสดาราทำให้เขาเกิดความเชื่อถือโอ้ไม่ธุรกิจนี้ไม่ขอเกี่ยวข้องนะฮะ
อยากเป็นบอสบ้างไหม <laughs> ค่ะ
เอาจริงๆนะฮะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดเหล่าดาราหลายคนซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะทำไมเข้าไปสู่วงการนี้แวดวงนี้หรือต่อยอดโดยทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมากและมูลค่าความเสียหายมันไม่ใช่ธรรมดากลายเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจหลังจากนี้ก็ต้องตามอย่างต่อเนื่องเพราะรูปคดีต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถูกไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช
ตอน่นี้ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการ สืบหา
ค่ะ
ทั้งตัวผู้เกี่ยวข้องในแวดวงธุรกิจดิไอคอนหนึ่งเลยนะอย่างที่สองก็คือส่วนราชการ
ค่ะ ใช่
ใครเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างหลังจากนี้น่าจะถูกสาวออกมาเรื่อยๆถูกต้อง
คลิปเสียงต่างๆ คุณพอบอกแล้วว่าเขาเก็บไว้หมดสำหรับใครที่เรียกรับเงิน ไม่ว่าคลิปเสียงนะที่เรียกรับเงินจากเทวดาก็ดี
อืม
สคบด้วยนะคะ
ครับ
หลากหลายหน่วยงานอย่างที่คุณบุ๊กได้บอกไป
อืม
รถแรกจะปิดการแจ้งความดำเนินคดีเพื่อให้ทันต่อการสืบสวนสอบสวน 48 วัน ก็คือสิ้นเดือนตุลาคมนี้ แต่หลังจากนี้เนี่ยก็ยังเปิดรับแจ้งความอยู่อย่างต่อเนื่องนะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ
อืม นักข่าวถามว่าเทวดาเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ
สอยลงมาแน่นอน
ค่ะ
ดังนั้นช่วงแรกเช้าวันนี้เริ่มต้นด้วยคดี The iCon Group เนี่ยแหละครับล่าสุดยังคงมีผู้เสียหายจากมีการลงทุน The iCon Group ทยอยเข้าแจ้งความต่อเนื่องนะครับภาพรวมรับแจ้งความทั่วประเทศเมื่อวานผู้เสียหายเกือบ 5,000 รายนะครับความเสียหายกว่าพันล้านบาทโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะ
โดยตำรวจสอบสวนกลางมีการรายงานยอดผู้เสียหายทั่วประเทศในคดีบริษัท The iCon Group ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 19 ตุลาคม 2567 นะครับ รวม 4,583 รายความเสียหาย 1,357 ล้านบาทเศษ ก็แยกไปที่มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มีจำนวนผู้เสียหายที่สอบปากคำแล้ว 2,702 ราย มูลค่าความเสียหายในส่วนนี้เฉพาะที่สอบปากคำแล้วนะครับกว่า 933 ล้านบาทครับ แล้วก็จากศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์ตำรวจภูธรจังหวัดและกองบังคับการตำรวจนครบาลรวมผู้เสียหาย 1,881 ราย มูลค่าความเสียหายในส่วนนี้ 424 ล้านบาทครับ ขณะที่นายอิทธิเดชธเนศวัฒนะตัวแทนผู้เสียหายที่อยู่ในต่างประเทศ ก็นำเอกสารเป็นบิลเงินสด การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท The iCon Group จำกัด เนี่ยมีรูปภาพร้านค้า ซึ่งมีการนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในต่างประเทศนะครับ แล้วก็รูปผู้เสียหาย ซึ่งถ่ายรูปคู่กับนายวรัตพลหรือว่าบอสพอมอบให้กับพันตำรวจโทปริญญาปาละ รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการ 1 บก.พกบ.เพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบริษัท The iCon Group จำกัดครับ คือตัวแทนผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า มีผู้เสียหายคนไทยในต่างชาติที่อาศัยในต่างประเทศ ประกอบไปด้วยจีนฮ่องกงมาเก๊าอิตาลีเยอรมันแคนาดาเอสโตเนียและลักเซมเบิร์กรวมกว่า 40 คน ในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติ 4-5 คนที่เหลือเป็นคนไทยนะครับ ส่วนใหญ่ได้โอนเงินซื้อสินค้าเพื่อจะนำไปจำหน่าย แต่กลับได้สินค้าบางคนได้สินค้านะครับ แต่ไม่ตรงกับที่สั่งซื้อ รวมมูลค่าความเสียหายนะครับกว่า 20 ล้านบาท หนึ่งในผู้เสียหายเป็นคนไทยในฮ่องกงเขาลงทุนสั่งซื้อสินค้ากว่า 1 ล้านบาท ไปซื้อผงโกโก้ กาแฟครีมคอลลาเจน หลังการสั่งซื้อสินค้าก็ได้รับจริงนะ แต่ว่าปริมาณมันไม่ตรงกับยอดสั่งซื้อ เมื่อพยายามติดต่อไปยังแม่ข่ายที่แนะนำก็ถูกปฏิเสธความรับผิดชอบครับนี่ไง ทีนี้ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแม่ค้าครับที่นิยมนำสินค้าของประเทศไทยไปขายในต่างประเทศ และบังเอิญได้เห็นโฆษณาผ่าน Facebook ประกอบกับเห็นว่ามีบอสดาราร่วมอยู่ในบริษัททำให้เกิดความเชื่อมั่น และที่ผ่านมาเสียหายบางคนเคยพบกับบอสพอผู้เสียหายบางคนนะฮะเคยพบกับบอสพอและบอสดาราในต่างประเทศด้วย
เขาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมาเป็น upline downline ของพวกเรา เขาต้องการจะขายสินค้าต่อก็คือรับสินค้าไปขาย แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถนำสินค้าไปขายได้นะฮะ เขาเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อมา ก็เอาสินค้าไปขายต่อ ปรากฏว่าไม่ได้รับสินค้าครับ บางคนก็ได้รับบ้าง แต่รับไม่ครบถ้วนนะฮะ
สาเหตุที่ไม่รับสินค้าเพราะอะไรอะครับผมเขาบอกไหม
เขาบอกว่าต้องรอฮะสาเหตุที่มารับสินค้าเขาบอกว่าต้องรอ รอสักพักเดี๋ยวจะได้ ปรากฏรอไปรอมาก็ไม่ได้นะฮะซึ่งคนพวกนี้โดยมากเป็นแม่ค้าชาวไทยในต่างประเทศ
นี่ไงเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่ค่ะ
นะเป็นตัวแทนนะครับมาแจ้งความด้านพันตำรวจโทปริญญาปาละรองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการ1บก.ปคบ.เปิดเผยว่าคดีดังกล่าวนะครับเป็นคดีนอกราชอาณาจักรหลังจากรับเอกสารแล้วก็จะพิจารณาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายยืนยันว่าการแจ้งความสามารถดำเนินการได้ไม่มีกำหนดแต่จะย้ายจากตึกอาคารพิทักษ์สันติเป็นตึกศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยยอดผู้เสียหายทั่วประเทศขณะนี้นะครับมีกว่า 2,500 คน ล่าสุดปปง.อายัดทรัพย์สินคดี The iCon Group เพิ่มเติม 40 รายการรวมมูลค่า 48 ล้านบาท มีกำหนดไม่เกิน 90 วัน มีทั้งทรัพย์สินประเภทหุ้นในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ และก็เงินในบัญชีเงินฝาก พร้อมกับเร่งตรวจสอบเส้นทางการโอนเงินคริปโตเคอเรนซีมูลค่ากว่า 8,000 ล้านบาท เนื่องจากปรากฏพยานหลักฐานอันมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอาจมีการโอนยักย้ายปกปิดหรือว่าซ่อนเร้นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในคดีดังกล่าวครับ